โอเค โอ้มาหาปลาข่อน
ตื่นให้เฮาดิ
ไปไม่พลาด
คุบได้บ่เนาะเนาะเอาไปแล้ว
ไปเลยมันไปฟังคุณไป ไปเลยมันไป
มาแล้วมาแล้วเลียนมาแล้วเลียนมาแล้ว
น้องวางนี่มันน้ำเลิกแล้ว
โอ้มาอยู่หม่องเก่า
นั่นละนั่นละ ปุ๊บ
คุบ คุบ เอ้ยบ่ได้เอาพี่แล้วเอาพี่แล้ว
บ่มีแนวขึ้น
บนนี้บนนี้
เนี่ยตาเก็บของเมียนบางไงกับบ่ใส่เนาะสู
เดี๋ยวมันตักมันตักไป
เอาตัวใหญ่ก่อนเอาตัวใหญ่ก่อน ใส่ใส่
หัวมันอยู่ทางนี้
พอบ่
พออยู่ ปากกา
หืม ปากกาไหน
เปลี่ยนเป็นปากโอ้ยนั่นดิ
นั่น
โอ้ย
ไปเลยมันมาปะไปเลยมันมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปิดตัว พี่แม่มถอดรองเท้าลุง
ถอดเท่นยัง เบิ่งปลาเราอยู่คุ้มให้เบิ่งนี่นานเบิ่งของแท้นี่
ตัวน้อย นี่แหละมันไปใช่แล้ว
พุ่นพุ่นอยู่ทางพุ่น
บ่ตัวใหญ่ไหม
นั่นแหละอยู่หุ่น
เอาตัวใดเรียนมาบ่
ตัวนี้แหละแล่นมา
ตัวใหญ่บ่ทันออกกันเนาะ
มึงดูมึงดู อันนี้นี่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 โอ้สองตัว ตัวใหญ่สองตัวเลย
บ่ว่าปลา ไหลมันมาไหลมันมา
นี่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 
ไหลมันพี่นะ เนี่ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไหลมา
ใช่ล่ะ
นั่งอยู่ที่นั่น
มันไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว นี่นี่อยู่เนี่ยนั่นละ
โอ้ยตกใจปลา
อุ้ยอีกตัวหนึง เอาไปหลายตัวเนี่ย พ่อปลาข่อนเลย เอาเอาเอามีปัญญาเอาเอา เอา เป็นไดเป็นไดปลางงอะ
น้ำขุ่นหมดแล้ว
ปลางงอะ
บ่ปลามันมีปลาอย่างอื่นอีก หลายเลย
ปลางงอะเอา เอาเดี๋ยวกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
บ่คนละตัวดิ
เอาเนี่ยสอนมาสอนเราเลยบอ
โอ้ยมันแนวสอนบ่อยู่แนวสอนมันมา
บวกนี่หลายปะ
มันอยู่กลางวัดแล้วนี่ นี่มันอยู่ตรงกลางวัดนี่
มันเหอะมันบ่หลายไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สัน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 ไปแล้วสันไปแล้ว
ปุ๊บเลย
คุบ คุบ เอ้ย ได้แล้วเว้ย
โอ้มันน้ำขุ่นไปไกลมันแน่แล้วนี่
อยู่นี่ละอยู่นี่ละ
นี่ล่ะหลายตัวปะ
ก็รู้อยู่บ่รู้หม่องมันเนาะ
เนี่ยเสียลงน้ำเกี่ยวกันเลย
เอาอาจารย์สับสน
อู้มึงปลาน้อยก็หลายปลามันแต่ปลาใหญ่ โอ้ย
ผมสิบอกปะ เจ้าเอาหินลงมาขันไว้
บ่บ่ผมสิเอาแนวตักมาฮู้แล้ว
บ่แล้วเนาะ
อ่ะ มีแนวอยู่มีแนวอยู่
ล้มล้มล้ม
เพราะว่าแนวตักมันบ่ได้ใหญ่ปานนั้น เดี๋ยวหาก่อน กวนเท่าไหร่
โอ้ก่อนนะพ่อมต้องย่านจัดเลยเฮา
ต้องยาก ได้ปลาได้ปลายำแดงด้วย
นี่เอามาแต่แรกก็แล้วแล้วนี่
เดี๋ยวปลาเจ้ามันไหลทางพี่ที่ล่ะ
เอามันเหลือบ่หลายตัวบ่แม่น
โว้ยสองสามตัวบนปะ
ครับเจ้าบ่เห็นตัวใหญ่มันตัวนี้
เมื่อมันแล่นออกไปเมื่อกี้นี่บ่ พี่มันอยู่ตรงน้ำกุนพี่เรานี่มันอยู่ทางน้ำกุนพี่
นี่นี่มันอยู่นี่น่ะ
นั่นนั่นนั่นนี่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  นั่นไปแล้วตัวน้อยได้นี่มันตัวใหญ่ได้นี่
มันมีตัวหนึงบักใหญ่เลย
อืม
ตัวใหญ่ก็จับเลยเด้ว่าหั่นน่ะ
บ่มีน กับแบบล้วนๆ
อืม นั่นเห็นบ่ตอมือเจ้ายังมีอยู่เห็นบ่
นี่มันไปใส่ นี่บ่มีเด้
ได้ปะปะ
หืม
อือ
เล่นเล่น
อู้เห็นบ่ได้แล้วง่ายบ่บัดนี้โซดูปะ อ่า หาอยู่หากินครับปลาคอน
ปลาขอนเกาหลี
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พูดอะพูดอะเด่นดงๆเลยปลาคอนครับ
มันมีตัวใหญ่อยู่ตัวนึงอ่ะ
ตัวใหญ่จับแล้วว่าหั่นเจ้าจับแล้วว่าหั่นน่ะตัวใหญ่น่ะ
เอาใส่ได้ปะ
นั่นเนี่ย โอ
<laughs> มือให้ม่อ่อนได้ปลาแล้วมือใหม่อ่อน
ตัวใหญ่ว่าหั่นเจ้าจับแล้ว
มันหรือบ่ ผมว่า
บอมันมีตัวใหญ่อีกตัวหนึ่งเด้ที่บอมันปลาเบ็ดน่ะ
ปอเบียดหมด เป็นตัวแทนหมด
นี่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่ง ไล่มาไหมไล่มาไหม
นะคุณ มันเห็นไหม
น้ำคุณเนาะ
พูดแล่นพูดแล้ว
โอ้เปียด เปียดจังได๋วะ
<laughs> หัวสักซะเนาะ
คือบ่ฮ้อนเนาะ
เอา อีกตัวหนึงอยู่ดิบอกไง
มันบ่อยู่ จับแล้วตัวนี้น่ะ
พี่พี่พี่ พี่พี่ก็มี นั่น
ไม่เห็นนะ
นั่นไปแล้วนั่น
ใจเย็น
เพียป๋า
พี่ตัวใหญ่ปะ
บ่แม่นอีกตัวหนึงอีกหลุดพี่
ไงวะ มาจับปลาสองตัวบุตัวน่ะ เอาของของแม่
โอ้ยเกี่ยวขี้ตมหมด
โอ้ยตัวนี้ ไปเร็ว
ยังมีอีกอยู่น่ะ เฮ้ยนี่นี่ต่อมือเลยนะ โยนเลยไปปลาจัดเชีย
มันทำนี่
ปลา
ตัวเรียนนั่งหนักมันไปไสวะ
เจ้าจับแล้วแต่ตัวนั้น
บอบอมันมีตัวใหญ่กว่านั้นปะ
แม่นบ่
ตัวนั้นเราเนี่ยอยู่นู่น
มาซาพี่ดู
ฮะ ตัวใหญ่บ่
ตัวน้อย
ตัวน้อย เรียนไปไส
อยู่กลางแล้ว
นี่ดินี่ก็มี อะไรยังวะ
ปากกาวะ
ปากกาปากกา
อย่าสัมโม ย้อนขึ้นโคกเองนี่
ไม่ได้ ทางนี้บ่มีดอก
มุมนี่ดิเออ
ไปแล้ว
นี่นี่เห็นแต่สันมันปากกานี่ เอาแนวมาตัก
ได้อยู่
เห็นมาเห็นแต่สันมัน
อืม
อืม
ได้เนาะ นี่ตกน้ำเลยนี่พี่
เห็นงุมแหงมันแบบนี้ โอ้เห็นงุมแหงมันแบบนี้เอ้า
ตกเลยวะ
ได้แล้วนี่
นั่นบ่เรียนบ่นี่ เห็นแต่น้ำขุ่นเนาะ
มันเหลือปลาหน่อยตัวนึงเท่านั้น
เพราะว่ามันเหลือหลายกว่านั้นอยู่
หมดแล้ว
เฮ้ยเจ้าก็มีแต่จิมดมดแต่ตรงนี้
เฮ้ยขึ้นไปนั่นปลาเอาหรอบ่
มันมีปลาแบบน้อยตัวนึงอยู่แล้ว
เนี่ยมันแลนมาขอพี่เดียว ทางน้ำลึกนี่มาเคลียร์เบิ่ง
เดี๋ยวอะไรมันอยู่ ข้างหน้าเขานี่มีบวก
ไปหาเที่ยวทั้งหน้ามีเบื่อ
ไฟเขามีปะต้องห่วงวุ่นเลย <laughs> เอามันจะไปใส่ตัวอีกตัวหนึงอะ
เพิ่น จักเลย ปุ่นปุ่น ปลาหน่อยปลาหน่อยปลาหน่อย
เห็นแล้วบ่
เบิดแล้ว เกี่ยงมิลิ
ได้ปลาเบิดใหญ่ตัวนั้นเนาะ
เบิดแล้ว โอ้ย
ทางผีทางผีมาเคลียร์พี่ก่อนนี่
ยกไว้
เอาคิดว่ามีเหรอเนี่ย
ฮะ
เคลียร์มึงทางนั้นอืม
นี่พี่ ทางเทิงนี่นะเมื่อแล้วมันลงไปขอนกันอยู่พุ่น
อย่าประมาทมันนะป่าเกาหลี
โอเค กูด
แสดงว่าเราวุ่นก็ดีหลายอยู่ป่าเนาะ